สวัสดีครับก่อนนอนคืนนี้ร่างทองมีเรื่องฟุตบอลมาเล่าให้ฟังครับอย่าลืมปิดไฟใส่หูฟังเพื่อเพิ่มอัรรถในการรับฟังเพื่อเก็บไปฝันและสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นนักฟุตบอลครับและเรื่องราวในวันนี้คือเรื่องของลิโอเนลเมซี่ครับลิโอเนลอันเดนเมซี่ ie, เกิดที่เมืองโรซาริโอประเทศอาร์เจนตินาเขาอยู่ในครอบครัวชั้นแรงงาน มีเชื้อสายอิตาลีพ่อของเมซี่โฮเก้เมซี่ทำงานเป็นผู้จัดการอยู่ในโรงงานเหล็กและคุณแม่เซเลียคุชิตินี่ก็ทำงานในโรงงานเหล็กเหมือนกันไว้เด็กของเมซี่มันคือฟุตบอลครับเขาเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุสขวบโดยได้คุณย่าคอยสนับสนุนและให้กำลังใจเมซี่อยู่เสมอย่าคือคนแรกที่ทำให้เมซี่รู้จักฟุตบอล เขาคือคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เมซี่และคอยผลักดันให้เมซี่ทำตามความฝันของตัวเองให้ได้เมซี่ได้เข้าร่วมทีมยายชนกันโดรีซึ่งเป็นทีมฟุตบอลสมัครเล่นในเมืองโลซาริโอตั้งแต่4ขวบที่นั่นเมซี่ตัวเล็กกับเพื่อนแต่ด้วยพรสวรรค์มันทำให้เขาสามารถเล่นฟุตบอลได้โดดเด่นกว่าเด็กคนอื่นๆในทีมฝีเท้าของเมซี่ก้าวกระโดดจากเด็กวัยเดียวกันมาก ถึงแม้จะตัวเล็กแต่เมซี่ก็เป็นเด็กที่เลี้ยงบอลได้ดีและวิ่งเร็วมากแต่ด้วยความที่ตัวเล็กแบบว่าเล็กเกินไปของเมซี่มันก็ทําให้เขาถูกปฏิเสธอยู่บ,บ่อยๆความที่เมซี่ตัวเล็กมันทําให้เขานั้นไม่เคยถูกโค้ดส่งลงสนามเพราะโค้ดกลัวว่าเขาจะทําอะไรในสนามไม่ได้แต่คุณย่าของเมซี่ก็มาจะพูดข้างหูโค้ดตลอดว่าเอาเขาลงสิส่งเขาลงสนามสิซึ่งตอนแรกโค้ดก็ไม่ยอม และบอกว่าไม่เขาตัวเล็กเกินไปแต่ย่าของเมซี่ก็พูดใส่หูโค้ดอยู่เรื่อยๆเลยทําให้สุดท้ายโค้ดตัดสินใจส่งเมซี่ลงสนามทันทีที่เมซี่ได้ลงสนามไปเขาก็โชว์ฝีเท้าและพรสวรรค์ของเขาแบบเต็มที่ให้ทุกคนในสนามได้เห็นวันนั้นเมซี่ทําได้สองประตูและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นแรกของเขาในเส้นทางฟุตบอลหลังจากนั้นในความที่คุณย่าเป็นแฟนตัวยงของนิเวลโอบอย เธอก็ได้ผลักดันให้เมซี่นั้นเข้าไปอยู่ในทีมที่นี่เองเมซี่พัฒนาฝีเท้าของตัวเองขึ้นไปอย่างมากเมซี่สามารถโชว์ผลงานได้อย่างเต็มที่ด้วยเท้าซ้ายธรรมชาติและพรสวรรค์ที่มีอยู่เต็มร้อยแต่พอโตขึ้นเรื่อยๆเมซี่ก็ถูกตรวจพบว่าที่เขาตัวเล็กกว่าปกตินั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าต่อมใต้สมองส่วนหน้าของเมซี่หลั่งฮอร์โมอนน้อยกว่าปกติทําให้เมซี่ในวัยเด็กต้องฉีดยาอยู่ตลอดทุกคืน จนมันกลายเป็นเหมือนชีวิตประจําวันของเมซี่ถึงร่างกายจะมีปัญหาแต่ฝีเท้าและผลงานของเมซี่ทําให้ชื่อของเมซี่ตอนนั้นลอยไปถึงบาร์เซโลนาญาติของเมซี่เลยส่งคลิปการเล่นของเขาไปยังบาร์เซโลนาถึงแม้จะตัวเล็กสูงไม่ถึง160แต่พอเขาลงสนามทดสอบฝีเท้าให้กับทีมงานของทีมดูหลังผ่านไปแค่สอนาทีมันก็ทำให้ทีมงานของบาร์เซโลนา ไม่ลังเลเลยที่อยากจะได้ตัวเจ้าหนุม่มเมซี่มาอยู่กับทีมให้ได้ได้วยความตัวเล็กและทีมไม่อยากจะมานั่งปั้นเด็กทําให้ทีมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวของเมซี่แต่ทีมงานคนนั้นมั่นใจในฝีเท้าของเมซี่มากจึงตัดสินใจเขียนสัญญาคร่าวๆขึ้นมาบนกระดาษเช็ดปากเพื่อให้เมซี่ได้เห็นถึงอนาคตของเขาหลังจากนั้นไม่นานเมซี่ก็ได้ทําสัญญาลงบนสัญญาของจริง บาร์เซโลนาเข้ามารับผิดชอบชีวิตของเมซี่ทั้งหมดเขากลายเป็นเด็กเยาวชนของทีมบาร์เซโลนาบาซ่าออกค่ารักษาค่าฮอร์โมนพิเศษที่เขาต้องฉีดทั้งหมดนั้นทีมออกค่าใช้จ่ายใ,ให้หมดและนั่นมันทําให้ร่างกายของเมซี่นั้นแข็งแกร่งขึ้นแต่ได้ความเป็นเด็กและต้องย้ายข้ามทวีปมาใช้ชีวิตอยู่ที่ใหม่ๆแถมนิสัยของเมซี่ที่เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยกล้าแสดงออกทําให้เพื่อนๆในทีมนึกว่าเขาเป็นใบ พูดไม่ได้หรือเปล่าแต่ทุกๆวันของเมซี่มันคือฟุตบอลเขาฝึกซ้อมหนักทุกวันเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นเขาโชว์ฝีเท้าและใช้ฟุตบอลเป็นคำตอบถึงนอกสนามเขาจะดูเป็นคนเงียบๆแต่ในสนามเมซี่จะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเขาเลี้ยงบอลเหมือนลูกบอลเป็นหนึ่งเดียวกับเขาทักษะของเมซี่มันโดดเด่นเกินเด็กคนอื่นในทีมเยาวยชนไปมากโค้ชทีมเยาวยชนถึงขั้นพูดว่า เมซี่เหมือนโยฮันครับรวมกับมาราโดน่ายังไงอย่างนั้นในช่วงนั้นบาเซโลนามีตำนานนักเตะอย่างโรนันดินโยที่เป็นตัวเก่งของทีมแต่นั่นก็เป็นช่วงปลายของเขาแล้วมันทำให้เจ้าหนูที่ชื่อเมซี่ได้โอกาสก้าวขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ด้วยอายุแค่17ปีกับอีก3เดือนเท่านั้นหลังจากนั้นไม่นานเมซี่ก็ได้โอกาสลงสนามและเขาก็โชว์ฝีเท้าที่ทำให้แฟนบอลหลงไหล ความผิวไหวความเก่งที่โชว์ออกมาอย่างกับไม่ใช่ดาวรุ่งด้วยความติดตัวเล็กมันทําให้เมซี่โชว์ทักษะการเลี้ยงบอลที่โคตรผิวไหวเหมือนกับเขาเป็นหนึ่งเดียวกับฟุตบอลการเลี้ยงบอลของเมซี่ยากมากที่ใครจะหยุดได้เท้าซ้ายธรรมชาติมันกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาการโยกหลบการหลอกคู่แข่งเป็นอะไรที่เมซี่ทำมันจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาหลังจากได้รับโอกาสโชว์ฝีเท้ามาเรื่อย นัดแจ้งเกิดแบบเต็มตัวของเมสซี่เข้ามาถึงเมสซี่กดแฮตริกแรกใส่บาร์เซโลนาได้ในศึกใหญ่อย่างเอลกาซิโก้ที่คำ้ำนูเกมนั้นเมสซี่ช่วยให้บาร์เซโลนาเสมอกับเรอัลมาดริดไป3ประตูต่อ3ด้วยอายุเพียงแค่19ปีเท่านั้นครั้งหนึ่งเป๊ปโกเดโอล่าผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนาในตอนนั้นเล่าตอนที่เห็นเมซี่เล่นด้วยกับตาตัวเองครั้งแรกว่า ผมรู้จักเมซี่ตั้งแต่ยังเป็นนักเตะเยาวชนในลามราเซียผมเคยได้ยินคนอื่นคูดให้ฟังบ้างแล้วแหละว่ามีดาวรุ่งโคตรเทพคนหนึ่งกำลังโชว์ผลงานโคตรโหดน่าจับตามมองยิงประตูกระจุยกระจายจนกระทั่งวันหนึ่งผมก็บังเอิญเจอเมซี่กับคุณพ่อของเขาที่ไนกี้สโต e ตอนนั้นผมยังแอบคิดแล้วขำอยู่ในใจเลยว่าเจ้าหนูเนี่ยตัวเล็ขสุดๆแถมยังขี้อายอีกด้วย จะเก่งจริงอย่างที่คนเขาลือกันหรือเปล่าเนี่ยและในปีที่ผมได้คุมทีมบาซ่าเต็มตัวครั้งแรกเราเดินทางไปพรีซีซั่นที่ประเทศสกอตแลนด์ซึ่งเมซี่ยิงแฮตทริกได้ในทุกนัดจนทีมชนะรูว่ด้วยสกอร์6-1หรือบางเกมที่ชนะ5-0ตอนนั้นในหัวผมคิดขึ้นมาทันทีเลยว่าบาซ่าจะคว้าแชมป์ทุกอย่างมาครองได้เพราะเขาแน่นอนแต่ถึงจะมีพรสวรรค์และฝีเท้าที่สุดยอดแค่ไหน ด้วยชื่อเสียงและเงินทองที่เข้ามามันก็เกือบทําให้เมสซี่นั้นเดินผิดทางอยู่เหมือนกันครั้งหนึ่งเมสซี่เคยเกือบกลายเป็นเหมือนโรน,นัลดินโย่ที่ใช้ชีวิตแบบซูเปอร์สตาร์ปาร์ตี้หนักกินอาหารไม่สนร่างกายซึ่งเป๊ปกรเตือนเมสซี่ว่านายมีสองทางเลือกตอนนี้คือใช้ชีวิตแบบซูเปอร์สตาร์ไปปาร์ตี้แล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ 2. คือเลิกใช้ชีวิตแบบนั้น และมุ่งมั่นในการเป็นนักฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกพรสวรรค์ของนายนายจะปล่อยให้มันไร้ค่าไปไหมละ่ะหลังจากเป๊ปเตือนสติเมซี่เขาก็ถอยออกมาและกลับมามุ่งมั่นฝึกซ้อมกับฟุตบอลอย่างหนักอีกครั้งจนเมซี่ก็เริ่มกลายเป็นซูเปอร์สตาร์กลายเป็นที่รักของแฟนบอลบาร์เซโลนาและกลายเป็นเหมือนไอคอนของฟุตบอลยุคนี้คนที่เป็นสุดยอดนักเตะอย่างเมซี่เนี่ย ก็มีไอดอลในการเล่นฟุตบอลเหมือนกันครับโดยนักเตะที่เป็นเหมือนไอดอลและเป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลของเขานั่นก็คือปาโบอ a มาอดีตนักเตะของบาเลเซียและรุ่นพี่ในทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งทั้งคู่มีโอกาสได้ลงสนามดวลกันอยู่หลายครั้งและมีครั้งหนึ่งในปี2004ตอนจบเกมไอมาเดินเข้ามาหาเมซี่ในวัย17ปีที่ไม่ได้ลงสนามพร้อมกับมอบเสื้อให้เขา และเสื้อนั้นเป็นเสื้อที่เมซี่เก็บเอาไว้อย่างดีจนถึงทุกวันนี้มาถึงตรงนี้หลับกันหรือยังครับถ้าหลับแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมฟังกันต่อนะครับหลังจากก้าวขึ้นมาชุดใหญ่ของบาซ่าเมซี่ก็ยิงประตูและแอซิดกระจุยกระจายเป็นว่าเล่นเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเมซี่ยิงประตูได้เขามักจะทําท่าฉลองประตูโดยการชูนิ้วขึ้นไปบนฟ้าทั้งสองข้างซึ่งมันเป็นเพราะว่าเมซี่ กำลังอุทิศประตูที่เขาทำได้ให้กับคุณย่าของเขาที่เป็นคนคอยสนับสนุนและผลักดันเมซี่ให้เดินไปในเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพตั้งแต่ยังเด็กมันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่คุณย่าของเมซี่ไม่เคยเห็นความสุดยอดและความสำเร็จของหลานชายสุดที่รักคนนี้เลยเพราะคุณย่าเสียไปตั้งแต่ปี1998สิ่งท่าดีใจนี้มันก็เป็นสิ่งที่เมซี่ทำเพื่อบอกให้รู้ว่า คุณย่าจะอยู่กับเขาตลอดไปวันเวลาที่ผ่านไปเมซีย่ยิงทรงอิทธิพลกับทีมมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นนักเตะที่ทีมขาดไม่ได้เมซี่ประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนามากมายโดยเฉพาะในปีที่เมซี่พาบาร์เซโลนาควา้าแชมป์ยูฟาแชมเปียนลีกลาลิก้าและแชมป์ซูเปอร์คัพสเปนในปีเดียวกันเมซี่ก็ได้คว,ว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่าเป็นครั้งแรก รวมถึงรางวัลบอลลังดอร์เป็นครั้งแรกเปก๊กโกเดล่าพูดถึงเมสซี่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเขียนหรือให้คำจำกัดความใดๆกับเมสซี่คุณแค่ต้องดูเขาเล่นในสนามก็พอแล้วเมสซี่กลายเป็นนักเตะอาร์เจนตินาคนแรกที่คว้าบอลลังดอร์มาครองได้สำเร็จเราตำนานของโลกฟุตบอลต่างพูดเป็นทางเดียวกันว่าเมสซี่คือสุดยอดนักเตะเดียโกโมาลาดน่าตำนานของอาร์เจนตินาพูดถึงเมสซี่ว่า ผมเจอนักเตะที่จะมาแทนผมได้แล้วละ่ะและชื่อของเขาคือเลวเนลเมซี่เขาคืออัจฉริยะนักเตะเทวดาโคตรตำนานนักฟุตบอลของโลกอย่างโยฮันครับก็บอกว่าในโลกฟุตบอลเมซี่คือสมบัติอันลำค่าเขาคือคนที่เด็กๆฝันอยากจะเป็นแน่นอนไม่มีใครเทียบเคียงเขาได้เขาอยู่คนละระดับกับนักฟุตบอลคนอื่นๆแม้แต่ตำนานไขมุกดำอย่างไปเล่ก็ยังบอกว่า สิ่งที่เขาทำมันสุดยอดเขาเลี้ยงเขาจ่ายเขายิงผมฝันถึงการเล่นร่วมกับเขาแน่นอนว่าเขาคือนักเตะที่ครบเครื่องที่สุดในโลกหลังจากนั้นยุคสมัยของเมซี่กับบาร์เซโลนาก็เริ่มขึ้นเมซี่พาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนสามสมัยติดต่อกันหลังจากนั้นก็พาบาร์เซโลนาย้ำแค้นเอาชนะแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูฟาแชมเปี้ยนลีกได้อีกหนึ่งสมัย แม้แต่รอยคีนกับตันสายโหดของแมนยูน t เต็ดยังยอมรับเขาคีนบอกว่าผมเติบโตมากับมาาโดน่าและได้เล่นร่วมกับโรนดินโยแต่เมซี่นั้นดีกว่าชัดเจนผมไม่ได้พูดเกินจริงแต่เขาสมควรได้รับคำสารเสริญนี้ผมพยายามหาจุดอ่อนของเขาแต่มันแคบไม่มีเลยเป็นยังไงครับหลับกันหรือยังครับตอนนี้เมซีก่กำลังพาบาร์เซโลนา่ายิ่งใหญ่นะครับ สำหรับใครที่ฝันถึงเมสซี่ตอนนี้แล้วพรุ่งนี้ก็อย่าลืมตื่นไปซ้อมฟุตบอลกันนะครับพอเข้าฤดูกาล2011-2012เมสซี่ก็เข้าสู่ร่างเทพปี2012เมสซี่ยิงประตูสร้างสถิติเป็นว่าเล่นเขากลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ยิงได้5ประตูในศึกยูฟ่าแชมเปียนลีกและอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมาเขาก็ทำลายสถิติยิงประตูสูงสุดตลอดการของบาร์เซโลนาที่เซซาโรริเกซ ทำได้ไว้232ประตูลงและสลับชื่อตัวเองให้กลายเป็นเจ้าของสถิติคนใหม่ซึ่งปี2022นี้เมซี่จบปีด้วยการยิงได้มากถึง91ประตูทั้งในสโมสรและในทีมชาติทำสถิติแสงหน้าเกิดมุลเลอร์ที่ทำไป85ประตูได้ในปี1972พร้อมกับคว้ารางวัลบอลองดอเป็นสมัยที่4ติดต,ต่อกันตำนานผู้จัดการทีมหลายๆคนยอมรับในความเก่งของเมซี่ ว่าเขาคือสุดยอดเวนเกอร์ยังพูดถึงเมสซี่ว่าถ้าถามว่าใครคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแน่นอนเมสซี่และใครคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกตลอดการก็นแน่นอนว่าต้องเป็นเมสซี่หรือแม้แต่เซอร์เลฟกูสันยังบอกว่าผมผ่านอะไรมามากและผู้คนต่างเปรียบเทียบระหว่างเมสซี่และคิสเียโนโรนันโดสำหรับผมมันไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบเพราะเมสซี่อยู่คนละระดับ กับนักฟุตบอลทุกคนมันก็แค่นั้นหลังจากนั้นเมสซี่ก็ยังคงยิงประตูและแอซซิดยังต่อเนื่องกระจุยกระจายเหมือนเดิมตอนนั้นลาลีกาสเปนคือสองครามการต่อสู้กันระหว่างคนนักเตะทั้งสองคนอย่างโรนัลโดและเมสซี่ทั้งสองคนผัดกันทำสถิติผัดกันคว้าแชมป์กันเป็นว่าเล่นถึงแม้ทั้งคู่จะเป็นคู่แข่งกันมาตลอดแต่โรนัลโดก็ยังยอมรับในความสุดยอดของเมสซี่ Orlando, โรนันโดพูดถึงเมซี่ว่าเขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์เขาเป็นนักเตะระดับท็อปเล่าแข่งขันกันมาอย่างยาวนานลองคิดดูที่เราผัดกันแพ้ผัดกันชนะกันมาตลอดในโลกฟุตบอลมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆจ,จนมาในฤดูกาล2014-2015เมซี่ก็สร้างประวัติศาสตร์พาบาร์เซโลนาคว้าถิ่เป็นแชมป์ได้อีกครั้งพร้อมพุ่งไปคว้ารางวัลบอลลงดอได้อีกหนึ่งสมัย ซึ่งเป็นสมัยที่5ของเมซี่แล้วในเวลานั้นหลังจากนั้นเมซี่ก็ยังคงเป็นคนสำคัญของบาซ่าที่ขาดไม่ได้อยู่เสมอนักเตะระดับตำนานหลายๆคนที่เคยเล่นกับเมซี่ต่างก็บอกไปในทางเดียวกันว่าเขาคือตำนานชาบีเฮอร์นันเดสตำนานกองกลางของบาซ่าได้บอกว่าผมคงตาบอดถ้าไม่เห็นว่าเมซี่นั้นอยู่คนละระดับกับนักฟุตบอลคนอื่นๆเขาคือสุดยอด แม้แต่นักเตะที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าอย่างซาลาตันอิบาฮิโมวิดยังบอกว่าเมซี่ไม่ต้องมีขาขวาเลยด้วยซ้ําเขาใช้แค่ขาซ้ายข้างเดียวก็เพียงพอที่จะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแล้วผมไม่อยากคิดว่าถ้าเขาใช้ขาขวาได้เหมือนข้างซ้ายเราคงเจอปัญหาแน่ๆไม่ว่าใครที่นึกถึงบาร์เซโลนาเขาคนนั้นก็มาจะต้องนึกถึงเมซี่ขึ้นมาด้วยเขากลายเป็นตำนานกลายเป็นภาพจำ และกลายเป็นที่รักของแฟนบอลบาซ่าแบบสุดหัวใจเมซี Messi, ่ผูกพันกับบาร์เซโลนามากมาก,ม,ากมันมากไปกว่าแค่ทีมฟุตบอลกับนักฟุตบอลคนหนึ่งเท่านั้นแต่สำหรับเมซี่มันคือครอบครัวเมซี่ไม่เคยลืมว่าเขามีวันนี้เพราะบาร์เซโลนาในวันนั้นวันที่เขาต้องเจอกับโรคฮอร์โมนไม่ปกติจนทําให้เขาตัวเล็กกว่าเด็กคนอื่นแต่บาซ่าก็เชื่อในพรสวรรค์ของเขาและพาเมซี่ ให้ก้าวเข้าสู่วงการฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่บาร์เซโลนาจัดการค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับเมซี่และทีมงานสโมสรดูแลเมซี่และครอบครัวมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่เขามาอยู่ที่บาร์ซ่าความรักที่เมซี่มีให้บาร์เซโลนามันไม่เคยน้อยลงเลยแม้แต่วันเดียวแต่งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาครับปี2021เมซี่ได้แยกทางกับบาร์เซโลนาซึ่งมันก็ทำเอาแฟนบอลช็อกกันไปทั่วโลก ทุกคนรู้ดีว่าเมสซี่รักบาร์เซโลนามากแค่ไหนเขาไม่เคยคิดอยากย้ายออกจากที่นี่จนกระทั่งมีปัญหากับประธานสโมสรอ,อย่างบาโตเมลย้อนกลับไปเมสซี่เคยตัดสินใจประกาศว่าจะออกจากบาร์เซโลนาแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องออกไปจากทีมซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจริงๆเนี่ยเมสซี่มีปัญหากับบาโตเมลซึ่งเป็นประธานสโมสรในตอนนั้น เขาบีบให้เมซี่อยู่ต่อโดยใช้เงื่อนไขสัญญาและจะฟ้องร้องซึ่งเมซี่เองก็ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วถ้าจะอยู่ต่อเพราะเขาไม่ได้มีปัญหากับทีมเมซี่ก็เลยอยู่ต่อหลังจากนั้นบาโตเมลก็โดนตรวจสอบและสุดท้ายก็ได้มีการเลือกตั้งประธานสโมสรคนใหม่ซึ่งประธานสโมสรคนใหม่ก็คือประธานสโมสรคนเดิมอย่างโจนาป์ตาที่เป็นประธานคนแรกที่เมซี่นั้นรู้จัก การกลับมาของลาปอรา์าทำให้มีความหวังว่าเมสซี่จะอยู่กับทีมต่อไปสิ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะมีการประกาศนโยบายของสโมสรว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพยายามทำให้เมสซี่อยู่ต่อและดูเหมือนเมสซี่เองก็มีทีท่าว่าอยากจะอยู่ต่อเหมือนกันเมสซี่แจ้งความประสงค์กับสโมสรว่าเขายินดีที่จะรับค่าเหนื่อยน้อยลงจากเดิม50%เลยทีเดียวครับมีการประเมินตัวเลขเอาไว้ว่า จะลดจากปีละ45ล้านปอนด์เหลือเพียงปีละ20ล้านปอนด์เท่านั้นในสัญญาระยะเวลา5ปีซึ่งมีการวางแผนเอาไว้ในระยะเวลานี้ว่าจะเป็นการเล่นให้กับบาร์ซ่า2ปีและจะไปอยู่สหรัฐอเมริกาในฐานะทูตของสโมสรอ,อีก3ปีแต่การเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายเป็นไปอย่างล่าช้าและมีความคืบหน้าน้อยมากด้วยเหตุผล2อ,อย่างครับคือตอนนั้นบาร์เซโลนามีปัญหาภาระหนี้สินมหาศาล มากกว่า1,173ล้านยูโร2คือตามกฎการเงินของลาลิก้าหรือ Financial Fair p l y y ซึ่งไม่อิงกับของยูฟาทำให้บาร์เซโลน่านั้นไม่ได้รับอนุญาตให้ต่อสัญญากับเมซี่ได้ถึงแม้ทั้งสองฝ่ายจะตกลงได้แล้วแต่สุดท้ายมันก็เป็นไปไม่ได้จริงๆก่อนที่สุดท้ายครับจะจบลงที่การออกแถลงการของบาร์เซโลนาว่าถึงแม้ทั้งสงฝ่ายจะมีความปรารถนาที่จะเซ็นสัญญาใหม่ แต่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ซึ่งเมสซี่ก็แถลงการพร้อมกับน้ำตาว่านี่เป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาจริงๆหลังจากที่อยู่ที่นี่มาหลายปีอยู่ที่นี่มาตลอดชีวิตผมไม่พร้อมสำหรับเรื่องนี้และมันทำให้เมสซี่กับบาร์เซโลนาต้องแยกทางกันโดยสมบูรณ์หลังจากปิดตำนานที่บาร์ซ่าเมสซี่ก็มีข่าวกับทีมใหญ่หลายๆทีมทั่วยุโรปครับก่อนที่สุดท้ายจะเป็นปารีสแซงแชแมง ที่ได้ลายเซ็น์ของเมซี่ไปด้วยสัญญา2ปีการมาที่ปารีสทำให้เมซี่ได้กลับมาร่วมงานกับเนมาอดีตเพื่อนร่วมทีมของเมซี่ที่เคยสร้างตำนาน3ประสานอย่าง MSN ไว้หลังจากลงสนามกับปารีสถึงแม้ว่าเขาจะอายุด4 4ปีแล้วแต่เมซี่ก็ยังเป็นเมซี่คนเดิมทักษะและฝีเท้าของเขายังคงพริ้วและสวยงามอยู่เสมอแต่หลังจากอยู่ปารีสได้สักพัก วันที่30มิถุนายนปี2023เมสซี่ก็แยกทางกับปารีสในที่สุดโดยฝากสถิติกับปารีสไว้ที่การลงสนาม75นัดยิงไป32ประตูกับอีก35แอสซิดและพาปารีสควา้าแชมป์ลีก2สมัยหลังจากนั้นเมสซี่ก็ได้ย้ายไปเล่นกับอินเตอร์ไมอามีทีมของเดวิดเบคแฮมในเมเจอร์ลีกอเมริกาโดยเมสซี่เซ็นสัญญากับทีม พร้อมด้วยส่วนแบ่งรายได้กับสื่อของลีกและมูลค่าหุ้นสโมสรตอนที่เขาเลิกเล่นอีกด้วยการย้ายมาที่นี่เมซี่ได้ลดความเข้มข้นของการแข่งขันลงทำให้เขาเล่นได้สบายขึ้นในช่วงปลายอาชีพมันทำให้เมซี่มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นซึ่งที่นี่การมาของเมซี่มันทรงพลังทั้งในสนามและนอกสนามครับในสนามเมซี่พาทีมชนะ12นัดรวดและควา้าแชมป์ได้ทันที แถมนอกสนามการมาของเมซี่ยังทําให้รายได้ของสโมสรเพิ่มขึ้นการเข้าชมในสนามเพิ่มขึ้น40%ทุกอย่างของทีมเพิ่มขึ้นทั้งรายได้และยอดผู้ติดตามและความนิยมซึ่งมันก็ทําให้เราเห็นได้ทันทีว่าเมซี่มีอิทธิพลมากขนาดไหนทั้งในและน,นอกสนามของฟุตบอลตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกคนรู้ว่าเมซี่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จมากขนาดไหนกับสโมสรต่างๆที่เขาเล่น แต่ในระดับทีมชาติเนี่ยมันเหมือนเป็นฝันร้ายของเมซี่เลยก็ว่าได้มาถึงตรงนี้ครับใครยังไม่หลับกันบ้างครับใกล้ถึงช่วงท้ายของเรื่องแล้วนะครับในช่วงฤดูร้อนปี2005เมซี่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้อย่างรวดเร็วในทีมชาติอาร์เจนตินาในชุดอายุต,ต่ำกว่า20ปีครับเมซี่พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้า,วาแชมป์ฟุตบอลโลกชุดยู20หลังจากนั้นไม่ถึง2เดือนต่อมา เขาได้ลงสนามให้กับทีมชาติอันเจตินาในนัดกระชับมิตรกับฮังการีเมื่อเดือนสิงหาคมแต่ลงเล่นไม่ถึง2นาทีก็โดนใบแดงและโดนไล่ออกจากสนามถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ไม่น่าจดจำเลยสำหรับเมซี่ครับแม้จะประสบความสำเร็จกับอาเซิโลน่าแต่เมซี่ก็ถูกวิพากวิจารณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงเรื่องการที่เขานั้นไม่สามารถช่วยให้ทีมชาติอันเจตินาคว้าแชมป์รายการสำคัญได้เลย ตั้งแต่ก้าวขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่เมสซี่ไม่เคยไปถึงฝันได้เลยสักครั้งในบอลโลกปี2014อร์เติเลีแพ้เยอรมน,นีในรอบชิงชนะเลิศแม้ว่าเมสซี่จะได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในปีนั้นก็ตามแต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถพาอร์เตินลีคว้าชแชมป์ได้ครับต่อมาหลังจากนั้นเมสซี่ก็พาอร์เติเลีาเข้ารอบชิงฟุตบอลโคปาเมริกาได้อีก2ครั้งแต่ก็ไปไม่ถึงฝันทั้งสองครั้ง ในปี2016หลังจากที่อาร์เจนติน่าแพ้ชิลีเป็นนัดที่2ติดต่อกันในรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์โคปาเมริกาเมซี่ก็ประกาศว่าเขาจะยุติเส้นทางการเล่นกับทีมชาติทันทีด้วยความผิดหวังหลังจากนั้นไม่นานทุกฝ่ายก็พยายามเกี้ยกล่อมให้เมซี่เปลี่ยนใจกลับมาเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาอีกครั้งสุดท้ายเมซี่ก็กลับมาและพาอาร์เจนติน่า Argentina, ลงเล่นในฟุตบอลโลกปี2018 ฟุตบอลโลกรอบนี้เมซี่ก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์อย่างที่หวังเอาไว้ได้หลังจากที่เมซีย่ยิงประตูแรกได้ในเกมที่เอาชนะในจีเรีย2-1ซึ่งช่วยให้ทีมของเขาผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้แต่สุดท้ายก็ไปแพ้ฝรั่งเศสต,ตกรอบ16ทีมสุดท้ายไปในที่สุดในที่สุดครับปี2021และปี2022เมซี่ก็พาเจติน่าประสบความสำเร็จจนได้ครับเมซี่พาเจติน่าคว้าแชมป์โคปาอเมริกา ซึ่งเป็นแชมป์รายการใหญ่ครั้งแรกของอาร์จเจนตินาในรอบ28ปีในเดือนสิงหาคมปี2021โดยการเอาชนะบราซิลในรอบชิงชนะเลิศการคว้าแชมป์ครั้งนี้ได้ดปลดล็อกอารมณ์ของเมสซ,ซี่ที่เก็บมานานความกดดันที่ทําให้เมสซ,ซี่นั้นร้องไห้ออกมาแบบไม่อายใครก่อนจะกลับมาฉลอง,องร่วมกับแฟนๆที่ให้การยอมรับเขาแบบเต็มตัวและเต็มหัวใจจนมาถึงฟุตบอลโลกล่าสุด แม้เจนติน่าจะแพ้นัดแรกแบบช็อกโลกต่อซาอุดีอาระเบียแต่สิ่งที่เมซี่พยายามบอกกับแฟนบอลทุกคนคือขอให้อย่าล้าสัทธาจากทีมชุดนี้เราจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนและเมซี่ก็ทำตามคำมั่นที่ให้ไว้ได้จริงๆเมซี่พาอเจนติน่าก้าวไปคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี2022ที่กาตาได้สำเร็จแบบโคตรยิ่งใหญ่ซึ่งมันเหมือนเป็นการปลดล็อกทุกอย่าง ที่ติดอยู่ในใจของเขาได้จริงๆที่ผ่านมามันเหลือแค่แชมป์กับทีมชาติอันเจตินานี่แหละที่มันติดอยู่ในหัวใจเมสซี่อยู่เสมอความผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่ามันทำให้เขาเคยท้อจนถอดใจแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาและพาเจตินา่าคว้าแชมป์ได้สำเร็จในที่สุดและหลังจากนั้นเมสซี่ก็พาเจติน่าคว้าแชมป์โคปาเมริกาได้อีกหนึ่งสมัยเป็นการตอกย้ำว่าในตอนนี้เขาไม่มีอะไร ต้องพิสูจน์อีกแล้วว่าเขานั้นคือสุดยอดนักเตะขนาดไหนในยุคนี้และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเลโอนีเมซี่ใครที่ฟังจนจบขอให้คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ